สวัสดีค่ะ วันนี้แอมจะมาสอนการสวอปจมูกง่ายๆด้วยตัวเอง หรือว่าการใช้ชุด ATK Test นะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นแบบสวอปจมูกนะคะ เราก็ใช้ไม้ปั่นที่มากับชุดค่ะ ปั่นเข้าไปนะคะในโพรงจมูกค่ะ ซึ่งเราจะปั่นข้างละ ห้า ครั้งนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเวลาที่เราแหย่เข้าไปอ่ะ เราจะรู้สึกแล้วว่ามันชนมันไม่เจ็บนะ แต่ว่ามันก็จะจึกๆแอบน้ำตาไหลนิดนึงนะคะ ปั่นไปเลยค่ะ ข้างซ้าย ห้า ครั้ง ข้างขวา ห้า ครั้งนะคะ และหลังจากปั่นครบแล้วค่ะ เขาก็จะมีหลอดน้ำยานะคะ มาให้นะคะ เราก็จะใช้ไม้ปั่นเมื่อสักครู่ค่ะ ปั่นลงไปในหลอดน้ำยานะคะ คนไปเลยค่ะ ประมาณอย่างน้อย สิบ ครั้งนะคะ ขั้นต่ำ สิบ ครั้งค่ะ เมื่อเราคนหรือว่าปั่นจนครบ สิบ ครั้งแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดฝาน้ำยาตรงนี้ค่ะ ทิ้งไว้นะคะ สอง นาทีนะคะค่ะ และตอนนี้ครบสอง
ครบสองนาทีแล้วนะคะ
นาทีแล้วเรามาแกะอุปกรณ์ต่อไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นนะคะ ตัวเทสนะคะ หน้าตาจะคล้ายๆที่ทดสอบการตั้งครรภ์นะคะ ซึ่งนะคะ เราก็จะมีหลอดหยดมาให้ด้วยนะคะ เราใช้หลอดหยดค่ะ
หยอดตรงรูเล็กๆใช่ไหมคะ
จุ่มลงไป นะคะ ในหลอดน้ำยาเมื่อสักครู่ดูดเอาน้ำยาขึ้นมาค่ะ ตอนนี้น้ำยาทำปฏิกิริยาเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเนื้อเยื่อในโพรงจมูกของเรานะคะ เราก็นำมาหยดลงบนตัวเทสนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีช่องหยดนะคะ หยดลงไปเลยชุ่มๆนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ ผลที่แม่นยำที่สุดนะคะ เราจะต้องทิ้งตัวเทสตัวนี้ค่ะไว้นะคะ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ
โอ้
และหลังจากทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้านาทีแล้วนะคะ
สำหรับตอนนี้ก็ครบสิบนาทีแล้วนะคะ
มาดูผลกันค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูผลงาน
นี่เลยของแอมขึ้น
นี่เลยปลอดภัยนะคะ
หนึ่ง ขีดไม่เป็นโควิดค่ะ